ราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปควอเทียคิวสเตเดียม ศูนย์การค้าดีเอ็มควอเทีย ทรงเปิดงานเทศกาลน้ำมันเมล็ดคามีเลียพัดพัด มูลนิธิชัยพัฒนา และบริษัทเดอะมอลล์กรุ๊ปจำกัดจัดขึ้นเป็นครั้งที่ 4 ภายใต้แนวคิด Born from Heart Made for Health มหัศจรรย์น้ำมันดีต่อใจ ในการนี้ทรงวางสัญลักษณ์รูปหัวใจบนขวดน้ำมันเมล็ดคามีเลียพัดพัด แล้วทรงวาดภาพขวดน้ำมันเมล็ดคามีเลียพัดพัดบนแบบจำลองรูปหัวใจ พระราชทานเป็นที่ระลึก พร้อมทั้งทรงใช้น้ำมันเมล็ดคามีเลียพัดพัดปรุงอาหาร ได้แก่เมนูไข่เจียววังสะปทุม ไข่เจียวสวรรค์ ซึ่งทรงค้นคว้าสูตรจากอินเทอร์เน็ตว่า ควรใส่รากผักชีและยี่หร่าเพิ่มเติม จะทำให้ไข่เจียวมีความหอมและรสชาติอร่อยขึ้น น้ำมันเมล็ดคามีเลียมีองค์ประกอบของไขมันที่ดีต่อร่างกาย และไม่มีกรดไขมันทรานส์ทำให้ร่างกายสามารถดูดซึมวิตามิน A D E K ได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังมีกรดไขมันไม่อิ่มตัวสูง ช่วยป้องกันการเกิดโรคหลอดเลือดตีบตัน โรคอัมพาต โรคความดันโลหิต โรคเบาหวาน และโรคหัวใจ ที่สำคัญยังอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งช่วยยืดอายุการใช้งานของน้ำมันให้นานขึ้น อีกทั้งน้ำมันเมล็ดคามีเลียมีจุดเดือดสูงมากกว่า 250 องศาเซลเซียส จึงทำให้สามารถนำมาประกอบอาหารได้หลากหลายวิธี และเมนูอาหารจากร้านที่เข้าร่วมงานทุกเมนูล้วนปรุงจากน้ำมันเมล็ดคามีเลียพัดพัด อาทิขนมจีบนกและช่อม่วง หมูกรอบ แซลมอนดองเกาหลี น้ำมันเมล็ดคามีเลีย ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับน้ำมันเมล็ดคามีเลีย อาทิ เรื่องเล่าของน้ำมันเมล็ดคามีเลีย การเดินทางของต้นชาน้ำมันสายพันธุ์คามีเลียโอลิเฟรา สู่การสร้างผืนป่าและรายได้สู่ราษฎร คุณประโยชน์มหัศจรรย์ของน้ำมันเมล็ดคามีเลีย สีธรรมชาติจากผืนป่า สร้างคุณค่างานหัตถกรรม การจัดแสดงผ้าไหมย้อมสีธรรมชาติจากเปลือกของผลชาน้ำมันสายพันธุ์คามีเลียโอลิเฟรา โดยกลุ่มทอผ้าไหม จากศูนย์เรียนรู้หม่อนไหมของมูลนิธิชัยพัฒนา บ้านโนนเสาเล้า อำเภอบ้านเข้าจังหวัดชัยภูมิ รวมถึงผ้าไหมย้อมสีจากเปลือกผลชาน้ำมันลวดลายใหม่ ซึ่งเป็นการต่อยอดจากศูนย์เรียนรู้หม่อนไหมของมูลนิธิชัยพัฒนา ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินพื้นที่จัดงานบริเวณควอเทียอเวนิวชั้นจีทอดพระเนตรพื้นที่จำหน่ายน้ำมันเมล็ดคามีเลียพัดพัดภายในกูเม่มาร์เก็ต และทอดพระเนตรร้านค้าต่างๆที่เข้าร่วมงาน อาทิ ครัวการบินไทย ร้านตั้งใจย่าง ร้านปาท่องโก๋เสวยคาเฟ่ ร้านผัดไทยไฟทะลุ ร้านผักด็อกเตอร์ 1993 และร้าน TGM รวมถึงร้านค้าในโซนฟู้ดเอ็กซ์โป เทศกาลน้ำมันเมล็ดคามีเลียพัดพัดจะจัดไปจนถึงวันที่ 7 กันยายนนี้